สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream to Korea Channel ก็วันนี้นะคะซีจะมาพูดเรื่องแชร์ประสบการณ์ออดิชั่น YG นะคะ ปี 2020 นะคะ ที่ผ่านมานี่เองก็คือซีลงคลิปไปแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้นี่เองเห็นไหม ซีขึ้นมาตรงนี้นะคะ ว่าคลิปไหนก็สามารถไปย้อนดูในช่องซีได้เลยนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูว่ามันเดินทางยังไงอะไรยังไง หรือว่าเข้าห้องกี่ห้องนะคะ ก็ นะคะ ก็แต่คลิปนี้ซีจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่า เราเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม คนอเยอะไหมกรรมการเป็นยังไงนะคะ ก็อาจจะพูดข้ามในเรื่องของการรอห้องอต่างๆ หรือว่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือการอครั้งเนี้ย ซีก็ปกติเลย เดินทางไปปกติเลย แล้วก็ไปห้อง ไปที่ SCA ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือไปดูคิวที่หน้าตึกนะคะว่า เราอยู่คิวที่เท่าไหร่เวลาเซ็นในใบกระดาษที่ต่อแถวเนี่ยก็คือมันจะเปิดหาชื่อได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปดูคิวมานะคะอ่ะเราก็มารอในตึกใช่ไหมก็คือรอลงทะเบียนอ่ะพูดอย่างนี้รอลงทะเบียนดีกว่า ก็คืออ่ะซีขอพูดตรงนี้ก่อนเลยว่าการลงทะเบียนเนี้ยส่วนใหญ่แถวเต้นจะอยู่แถวด้านนอก ส่วนแถวร้องนะคะ จะอยู่แถวด้านในนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่ไปรอออนนะคะ ก็แนะนำว่าให้แยกแยะแถวดีๆ หรือว่าถามคนข้างล่างก็ได้ว่าแถวไหนแถวเต้นนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแถวเต้นข้างนอกแล้วแถวร้องข้างในนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เวลาเขาเรียกคิวว่าแบบคิวบ่าย 2บ่าย 4นะคะ ก็ เข้าแถวได้เลยค่ะเขาก็จะรีบวิ่งปรูดเข้ามาเลยเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนเวลาเข้าแถวเนี่ยแยกแยะให้ดีค่ะ ไม่งั้นนะคะจะต้องไปต้องต่อใหม่นะคะ ตั้งข้างนอกตึกนะคะ ทุกคนมันร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่าซีเนี่ยเป็นคนที่3ของแถวค่ะ คือแบบเขาพูดปุ๊บซีวิ่งไปต่อแถวเลยต้องเป็นคนที่3อะแกคิดดูนะขนาดฉันอยู่ข้างหน้าเคาน์เตอร์อะ โอเค เรามาพูดต่อกันเลยก็คือพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ใบกระดาษเล็กๆมาเหมือนเดิมนะคะ ก็เขียน V นะคะก็คือ vocal อะไรอย่างนี้ส่วน D นะคะก็จะเป็น dance นะคะ ก็จะมีเลขคิวอะไรบอกอย่างนี้นะคะ ก็ พอเราก็แปะไว้แปะให้ เห็นนะคะว่ามันแบบเรามีเลขตรงนี้เวลากล้องฉายมาเราไม่ต้องเปิดเนี้ยก็คือแบบไปปุ๊บเห็นเลยนะคะโอเค เสร็จแล้วก็เดิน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 เอาซีขอพูดข้ามเรื่องห้องเลยนะคะว่ามีห้องอกี่ห้อง เพราะว่าสามารถไปดูได้ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าซีจะลงไว้ในนี้หมดแล้วว่ารอกี่ห้อง ถ้าจำไม่ผิดนะคะพอถึงห้องอเสร็จปุ๊บก็เข้าไปทีละ5คน ก็คือเหมือนแบบอันนี้ห้องออันนี้สมมติอันนี้สี่เหลี่ยมนี้เป็นห้องอใช่ปะแล้วอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้รออก็คือเก้าอี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้องออยู่ตรงนี้เลย ก็คือ เหมือนแถวเนี้ย5คนแถวเนี้ยเป็นแถวเต้น5คนแถวเนี้ยเป็นแถวร้อง5คนแถวเนี้ยเป็นแถวเต้นอ่ะ5คนแถวแรกแถวเต้นนะคะ เข้าห้องไป แล้วก็คนร้องเนี่ย5คนเนี่ยก็จะขึ้นมาแถวคนนี้ ก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไล่มาอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ก็พอ5คนเต้นออกมาเสร็จปุ๊บคนร้อง5คนเนี่ยก็เข้าไปแทนนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะปีนี้เข้า5คนนะคะ ก็คือ5คนมาโดยตลอดแหละ แต่ว่าเวลาใช้ห้องเนี่ยเขาใช้ห้องร่วมกัน มันจะเพิ่มระดับความแบบช้าไปอีกนะคะ โอเค มาต่อ ก็คือพอคนเต้นบอกไว้ก่อนว่าคนเต้นเนี่ย เวลาเขาจะเต้นนะคะ คือเขาจะ ให้เราเนี่ยตัดเพลงมาให้เรียบร้อยเลย แล้วก็เซฟลงเครื่องไว้ให้เรียบร้อย เวลาจะให้เขาเปิดเนี่ยก็คือเราเปิด sleep ไว้สัก1นาทีหรือว่า1ชั่วโมงไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่ามันอาจจะนานนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ต้องปิดหน้าจอแล้วก็เปิดหน้าเพลงไว้นะคะ แล้วไม่ต้องล็อกรหัสก็ได้ ไม่ต้องล็อกรหัสแล้วก็เปิดหน้าเพลงไว้ แต่ทางที่ดีอะซีคิดว่าเปิด sleep แบบนานๆไว้ดีกว่า ก็คือเปิดการ เขาเรียกว่าอะไรวะ เปิดให้หน้าจอมันแบบไม่ดับอะค่ะ เปิดไว้นานๆหน่อย แล้วก็เขาจะมีถาดมาให้ ก็คือพี่เขาจะเดินเก็บโทรศัพท์แบบใส่ถาดมาใส่ถาดตามคิวนะคะ ว่าแบบคิวนี้อ่ะคนแรกคนสองคนสามคนสี่ก็ใส่ไป แล้วก็เวลาถึงเวลาเต้นเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงให้ทีละเครื่องทีละเครื่อง คือห้ามเกินเวลา เกินเวลาปุ๊บเขาตัดเพลงออกเลยนะคะ ก็คือแบบ เหลือแค่ประมาณ2วิก็คือตัดเลย ไม่รอให้จบ ทางที่ดีเนี่ยเราตัดให้พอดีหรือน้อยกว่านั้นดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบเสียใจว่าแบบเอ้ยเขาตัดเพลงก่อนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตามที่ซีบอกเลยนะคะ โอเค ต่อเลย คนร้องนะคะ เข้าทีละ5คน แล้วก็พอเข้าเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ คนแรกก็วางกระเป๋าข้างๆที่นั่ง แล้วก็เดินไปร้องเลย ไม่ต้องแนะนำตัวนะคะ ทุกคนไม่ต้องแนะนำตัวฟังสิคะไม่ต้องแนะนำตัวนะคะ เพราะว่าพี่เขาแจ้งมาแล้วว่าเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องแนะนำตัวนะคะ เสร็จปุ๊บวางกระเป๋าแล้วออกไปยืนตรงกลางห้องนะคะ แล้วร้องเลยค่ะ พอกล้องจับปุ๊บแบบ เขาพยักหน้าคือเราร้องเลย เราไม่ต้องแนะนำตัว แล้วก็พอร้องเสร็จปุ๊บก็กลับมานั่งที่นะคะ รอคนอครบ5คน แล้วก็ค่อยออกจากห้องพร้อมกัน แล้วก็กลับบ้านค่ะ อ่ะ คราวนี้เราพูดเรื่องการอจบไปแล้ว เราจะมาพูดหลายๆประเด็นที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างถามกันมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งซีก็ตอบไปในเมลแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะอ่านหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าซีก็จะมาตอบในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือ กรรมการของ YG เนี่ยเป็นคนไทยหรือคนเกาหลีนะคะ คลิปนี้นะคะซีจะบอกว่า ครั้งที่ซีไปมาเนี่ยล่าสุดเนี้ยก็คือเป็นคนไทย แต่ว่าปีก่อนนู่นเนี่ยเป็นคนเกาหลี อาจจะด้วยเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 นะคะ หรือโควิด-19 มันก็คืออันเดียวกันนี่แหละ ก็เลยทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยบินมาได้ยากขึ้นอะไรอย่างนี้ซีก็เลยคิดว่า ปีนี้เขาอาจจะแบบเหมือนส่งคลิปหรือว่าส่งตัวแทนมาแค่คนเดียวอะไรอย่างนี้ ซึ่งในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีคนเกาหลีบ้าง คนไทยบ้าง คนไทยส่วนใหญ่ที่เป็นกรรมการเนี่ยอาจจะเป็นแวดวงดารานั่นแหละ แต่ว่าก็ ก็เอาตามเกณฑ์เหมือนกันนะคะ เพราะเขาก็ไม่ได้อะไรกับคนไทยขนาดนั้น ส่วนคนเกาหลีที่เคยมาเป็นกรรมการก็อัธยาศัยดีค่ะ ปกติยิ้มให้ยิ้มแย้มหมดเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุยอะไรนะคะ เราจบกับเรื่องกรรมการไปก่อน เดี๋ยวมาต่อ ข้อที่2ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการร้องเพลงภาษาต่างๆนะคะ บอกเลยว่าเราสามารถร้องได้ทุกภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาลาว ภาษาไทย ภาษาจีน ร้องได้ทุกภาษาเลยนะคะ แล้วก็ร้องได้ทุกค่ายด้วย ไม่ใช่เขาไม่ได้เจาะจงว่าแบบ ค่าย YG นะ เราจะต้องร้องเพลงของค่าย YG ไม่ใช่นะคะ เราสามารถเอาเพลงของ SM ของ JYP ของ YG หรือของไทยหรืออะไรมาร้องก็ได้นะคะ มันไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเขาจะดูที่เนื้อเสียงเรานะคะ เขาไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์ว่าแบบเฮ้ยจะมาออก YG ห้ามร้องค่ายอื่นนะ มันไม่ใช่ค่ะทุกคน เพราะว่าเราอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเลือกเพลงร้องออนะคะ ไม่ได้คุมแค่เลือกเพลงอะไรขนาดนั้นค่ะทุกคน แค่ดูเนื้อเสียงเราว่าแบบร้องเพราะหรือเปล่านะคะ ซีเพิ่งนึกขึ้นได้ เรื่องเนี้ยซีว่าซีต้องพูด ก็คือออดิชั่นปีเนี้ยซีเคยบอกไปว่ามันช้ากว่าปีที่ก่อนมากเลย เพราะว่าปีก่อนเนี่ยซีใช้เวลาออเนี่ยอาจจะไม่ถึงไม่เกินชั่วโมงด้วยซ้ำแต่ปีนี้ซีรู้สึกว่ามันเกินชั่วโมงไปเยอะมากอะออบ่ายสองออกอีกที5 โมงอะทุกคน คิดดูว่ามันนานแค่ไหนอะแต่ซีรู้เหตุผลที่มันนานนะ ก็คือในออปีก่อนๆเนี่ยเขาจะใช้2ห้อง ก็คือห้องเนี้ยห้องออร้อง แต่อีกห้องนึงเนี่ยห้องเนี้ยห้องนี้ที่เป็นออดิชั่นปีนี้ค่ะ คือมันเป็นห้องออเต้นของปีที่แล้ว ส่วนอีห้องรออีกห้องหนึ่งอะที่ทุกคนต้องแบบสอดแทรกคนอื่นเข้าไปในห้องนั้น มันเป็นห้องออร้องของปีที่แล้ว ก็คือปีที่แล้วอะมันเร็วเพราะว่ามันมี2ห้อง ก็คือออร้องแยกไปอีกห้องหนึ่งเลย ออเต้นไปอีกห้องหนึ่งเลย แต่อันเนี้ยมันรวมกันทำให้มันแบบต้องเข้าทีละ5คน ก็คือแบบ แค่5คนนั้นสมมุตินะร้องกับเต้นอะทีละ10คนเข้าไปอะทีละอันเนี้ยก็ปาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะเอาจริงๆอะ มันก็อาจจะไม่ถึงแหละแต่ซีคิดว่าแบบมันก็ประมาณ 10-20 นาทีอะแต่แทนที่เราจะแบบ5คนอีก5คนก็คือร้อง5คน10เต้น5คนเข้าไปพร้อมกันทีละแบบแยกห้องกัน มันแบบ แค่10นาทีเงี้ยมันทำให้เราแบบได้ออไวกว่าซีเลยคิดว่าปีเนี้ยจัดไม่ค่อยดีเท่าปีก่อนๆเพราะว่าปีก่อนๆมันไวมากไวแบบ มาปุ๊บกลับปั๊บเลยอ่ะ ซีคิดว่าแบบก่อนมันดีกว่าก็ถ้าเกิดผู้ที่จัดงานออดิชั่นนะคะมาเห็นนะคะก็ขอให้ทำตามแบบเดิมด้วยนะคะก็ไม่คิดว่าแบบเขาจะมาเห็นหรอกแต่คิดว่าแบบถ้าเกิดมาดูแบบการแชร์ประสบการณ์ออดิชั่นที่แบบความคิดเห็นนะคะก็ ขอให้กลับไปเป็นแบบเดิมค่ะเพราะว่าแบบเดิมเนี่ยมันไวกว่ามากทำให้ไม่เสียเวลาด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยมาจากต่างจังหวัดใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะแบบ อาจจะออไม่นานเพราะว่าคนปีก่อนๆเขาจะรู้ว่าแบบออแบบไม่ได้นานขนาดนั้นถ้าแบบมาไวอ่ะ พอเสียเคยคิดอย่างนั้นแล้ว วันนั้นอะซีก็เกือบขึ้นรถกลับบ้านไม่ทันเพราะว่าซีปีก่อนอะซีเคยเหมือนมาออรอบบ่ายสองเนี้ยแล้วซีก็กลับประมาณ 3-4 โมงอะซึ่งมันทันรถเว้ยกลับแต่ว่าออรอบเนี้ยมาบ่ายสองแต่กลับ5 โมง6 โมงอะคือ5 โมงออกแล้วไปถึงที่ขนส่งก็เกือบแบบ6 โมง1 ทุ่มแล้วซีก็เลยแบบกลับไม่ทันแต่ว่า ไปขึ้นรถสายอื่นแทนแล้วก็กลับบ้านทันนะคะก็ถ้าเกิดมาเห็นนะคะก็ขอให้ใจแบบเดิมนะคะแยกห้องอเลยค่ะมันจะไวมากขึ้นเลยถ้ามีใครคิดเห็นแบบซีนะคะที่เคยไปอสองรอบที่มันแบบอีกรอบนึงที่มันแบบแยกห้องอกับอีกรอบนึงที่มันห้องอรวมกันเนี่ย ใครคิดเห็นแบบซีว่าควรให้กลับมาใส่แบบเดิมนะคะก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยค่ะถ้าเกิดใครเจอสถานการณ์แบบนี้เดียวกับซีนะคะก็คอมเมนต์ด้วยค่ะ ข้อต่อไป ข้อนี้นะคะซีจะขอพูดนอกเรื่องการออดิชั่นของ YG ไปนิดนึงนะคะก็คือมีคนถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเรื่องของการ trainee นะคะคือซีจะบอกตรงนี้เลยว่าซีไม่รู้เรื่อง trainee นะคะเพราะว่าซีไม่เคย trainee ค่ะแต่ว่า ซีก็ เขาเรียกว่า หาความรู้เรื่องนี้ก็มาพอสมควรก็อาจจะรู้นิดนึงนะคะถ้ามันผิดพลาดประการใดนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะก็คือสำหรับการ trainee น่ะมีคนถามมาว่าพี่คะถ้าไป train เนี่ยเสียค่าใช้จ่ายเองไหมคะก็คือสำหรับการ train นะคะมันจะแล้วแต่ค่ายก็คืออย่างเช่นค่าย JYP เนี่ยเขาจะมีหอให้นอนแต่ว่าค่ายอื่นที่เหลือหมดเลยเนี่ย ซีไม่รู้ว่าค่ายอื่นเนี่ยจะมีหอหรือเปล่าแต่ว่า JYP อ่ะมีแต่ว่า YGSM เนี่ยบอกว่าไม่มีนะคะคือเราต้องหาหอนอนเองอนุนี่เองแค่ เหมือนเราแบบไปเรียนร้องเรียนเต้นกับทางค่ายแค่นั้นส่วนค่าเสื้อผ้าอาหารที่อยู่อะไรเงี้ยหาเองส่วน JYP นะคะมีหอให้ ใช่ ส่วนเสื้อผ้าอาหารเนี่ยก็กินเองแต่ว่า ในค่ายก็น่าจะมีพวกโรงอาหารแต่ก็ต้องซื้อเหมือนกันนั่นแหละค่ะซีคิดว่า ต่อไปเรื่องการใช้ชีวิตหรือการใช้เงินในการเป็น trainee นะคะซึ่งข้อนี้ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันคือซีจะตอบว่าไงดีอะ ถ้าเอาตามความคิดซีนะก็คือคิดว่าซีคิดว่ามันใช้แบบตามปกติที่เราใช้ที่ไทยเลยก็เหมือนแบบอ่ะสมมุติว่าเราเป็นนักเรียนมหาลัยใช่ปะเราต้องอยู่หอเราต้องจ่ายค่าหอเราต้องจ่ายค่าอาหารที่เราจะต้องไปซื้อมาตุนไว้กินเราต้องจ่ายค่าเสื้อผ้าเราต้องจ่ายค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยค่ะก็ลองคำนวณดูว่าตัวเองอะใช้เท่าไหน เหมือนบางคนเนี่ยใช้น้อยใช้มากบางคนประหยัดอ่ะใช้คำว่าประหยัดดีกว่าใช้คนประหยัดก็คือเหมือนแบบซื้อแค่นี้พอแต่บางคนอาจจะแบบเอ้ยซื้อเยอะนู่นนั่นก็ลองประเมินตัวเองว่าใช้เยอะไหมแล้วก็ลองคิดว่าถ้าเราไปอยู่ที่นู่นมันต้องใช้ประมาณเท่าไหร่แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ซีก็คิดว่าน่าจะถึงล้านนะคะ เดือนนึงก็น่าจะแตะล้านอยู่ล้านไทยนะเพราะว่าไหนจะค่าหอเพราะว่าคอนโดอะไรที่นู่นก็แพงอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ซีก็คิดว่าน่าจะแตะล้านแหละ ข้อต่อไป ข้อนี้ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะคะว่า พี่คะมันจะมีออีกไหม ก็คือค่าย YG SM JYP นะคะ ก็ถามว่ามันจะมีออีกไหมก็ซีตอบไม่ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย YG กับ JYP เนี่ยสองค่ายเนี้ยมักจะมีอทุกปีนะคะ ไม่ว่าจะอออนไลน์หรือว่าอแบบ global นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีทุกปี แต่ว่า SM เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีทุกปีหรือเปล่า แต่ว่ายืนยันว่าสองค่ายนี้ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่มีทุกปี แต่ว่าถ้าเกิดติดโควิดเนี่ยเขาอาจจะไม่มาก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ต่อไป ข้อนี้นะคะสำหรับ แฟนคลับเขาเรียกว่าอะไรดีอุ้ยไม่กล้าเรียกแฟนคลับอะสำหรับคนที่ถามมาว่าคนต่างประเทศสามารถอที่ไทยได้ไหม ก็คือเซียขอตอบข้อนี้นะคะว่าอได้ค่ะเฮ้ยแบตหมด เหลือ 4% อ่ะขออันนี้ข้อสุดท้ายแล้วกัน มีน้องๆคนลาวนะคะถามมาว่าพี่คะคนลาวสามารถออได้ไหมก็คือถ้าเกิดน้องตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ไทยแล้วสามารถมาอที่ไทยได้เนี่ยก็มาอได้ค่ะ แล้วก็เวลากรอกใบสมัครเนี่ยก็กรอกให้ทัน แล้วก็เวลาบอกว่าเป็นสัญชาติอะไรก็เขียนว่าสัญชาติลาว หรือว่าถ้าเกิดเขามีสัญชาติ เชื้อไทยเนี่ยก็สามารถเขียนไทยได้ค่ะแล้วก็สมัครแล้วก็มาออที่ไทยได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้อุ้ยจบเร็วไปไหมเหลือกี่4% ทุกคนคลิปนี้มันต้องจบแล้วไม่ได้แล้วทุกคนก็ซีขอโทษนะคะ ที่เราเตรียมแบบเตรียมตัวมาไม่ดีนะคะ เพราะว่าตอนอัดก็ประมาณ 20% นะเนาะตอนนี้ก็ 4%แล้วเดี๋ยวเวลาตัดต่ออีกอ่ะทุกคนคลิปนี้นะคะซีก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน เฮ้ยทำไมคลิปนี้ก็ซีแบบสวยขึ้นใช่ไหมล่ะทุกคนไปพอจบค่ะบ๊ายบายค่ะ